สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ช่องมินยูสค่ะนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะพามาดูรถนะคะ เป็นรถปี 09 นะคะ คันนี้ได้มาเป็นตัวหน้ายักษ์เลย คันนี้นะคะก็คือ TOYOTA FORTUNER นะคะ 3.0V ขับ 2 นะคะ ราคาคันนี้ต้องบอกเลยอยู่ที่ 525,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดผ่อนหรือเทิร์นหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้หมดเลย ตัวรถสวยงามแม็กแต่งมาสวยๆนะคะ สภาพเกินร้อยจริงๆนะคะ เป็นปี 09 ที่รถไม่เก่าไม่โทรมนะคะ ถูกใจจับจองใช้เงินจองคันนี้เพียง 1,000 บาทนะคะ พิกัดเต็นท์ของมินก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย 70 นะคะ สี่แยกมีนบุรีนะคะ เป็นเต็นท์รถเต็นท์แรกหน้าปากซอยนะคะ มีแต่รถสวยๆ สต็อกรถของมินก็อยู่ที่ 300 คันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ในส่วนของตัวรถด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะ ก็จะได้ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยสเกิร์ตหน้าสวยๆนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้าสีเทานะคะโลโก้โตโยต้านะคะ เป็นสีโครเมียมสวยๆเงาๆนะคะ ตัวรถสภาพเดิมๆนะคะพี่ๆขาคันนี้ได้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ แล้วก็ที่ฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีรูระบายความร้อนมาให้ ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะแต่งโปรงล้อนะคะ ทั้ง4ล้อเลย สวยๆนะมาดูตัวยางกัน ตัวยางนะคะได้เป็นยางโยโกฮาม่านะคะแม็กขอบ 18 สวยๆนะคะนี่เลย สวยมากนะคะ ด้านข้างตัวรถสวยๆนะคะ ไม่มีรอยการเกยฟุตบาทเพราะรถยกสูงพอสมควรนะคะ เกยไม่ไหวนะคะ รุ่นนี้สวยๆเลยนะคะ บันไดเดิมๆมาจากโรงงานมาเดิมกับตัวรถเลยนะคะโลโก้นะคะ 3.0 D4D นะคะ เดิมๆเช่นกัน กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะส่วนไฟกระพริบอยู่ตรงนี้เนาะสวยๆเลย ตัวรถนะคะ ตัวฟิล์มได้เป็นฟิล์มปลอดนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมโลโก้ Fortuner สวยๆเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในรถคันนี้ได้เป็นสีเบจนะคะ นี่เลยภายในสีเบจนะคะ แล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเล่นวิทยุต่างๆเนาะใช้งานได้ปกติ พี่เบอร์คะขอกุญแจหน่อยค่ะ ลืมหยิบมา ภายในนะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งนะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวมาชมไมล์รถคันนี้กันเลย รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 09 นะคะทุกคน ปี 09 Toyota Fortuner 3.0V นะคะ ขับ 2 ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 145,200 กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะคะ เครื่องเล่นวิทยุ MP3 AUX เนาะก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวแอร์ลูกค้าจะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้ สวยๆเลยตัวรถสภาพพร้อมใช้นะคะ นี่เลย สภาพพร้อมใช้นะทุกคน แผงประตูสวยๆนะคะ ได้เป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะ นี่เลยปุ่มปรับกระจกนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถต่างๆ อันนี้ปรับกระจกข้างที่ตรงนี้นะคะ หัวน็อตประตูเดิมๆนะคะ เป็นประตูบานเดิมแน่นอนกุญแจระบบบิดหมุนนะคะ สวยๆนะจ๊ะ นี่เลยสนใจทักมาเลยนะ หัวน็อตประตูนะคะ สวยๆรมยางยังอยู่นะคะ สติกเกอร์รมยางยังอยู่อยู่เลย มาดูกันนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะนะสีเบจนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาไว้นะคะ แอร์ต้องบอกเลยว่าแอร์นะ เย็นทุกตัวนะคะ ทุกคน แอร์เย็นทุกตัวนะจ๊ะ ติดนะเป็นแอร์ฝ้านะคะ แอร์ฝ้า แอร์บนฝ้านะคะ สวยๆ เย็นๆนะคะ ตัวรถมาลอง test มาลองขับตัวจริงได้นะคะ เข้ามาลองชมก่อนถูกใจไม่ถูกใจค่อยว่ากันนะคะ นี่เลย รถ7ที่นั่งนะคะ หาใช้ในครอบครัวอยู่น้องมินแนะนำคันนี้ให้เลย ด้านหลังนะคะ ก็สวยสมบูรณ์ตัวเบาะนะคะ ไม่ขาดไม่ชำรุดนะ ยังนุ่มๆฟูๆอยู่นะคะ ด้านหลังก็คือต้องบอกเลยว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะ เดี๋ยวมาชมสักการะตัวรถอ่ะ รถ body เดิมจริงๆค่ะพี่ๆค่ะสักการะแนบชิดแบบนี้เลยนะคะ สักการะแนบชิดแบบนี้เลย สวยๆนะ แผงประตูสวยๆนะคะ ไม่มีตำหนินะ ไม่เลอะด้วยนะ นี่นะคะ หัวน็อตประตูเป็นประตูบานเดิมแน่นอน ยางโยโกฮาม่านะคะ แม็กขอบ 18 ได้แม็กแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ตัวรถหน้ายักษ์ Fortuner ขับกันเลยอ่ะ ในส่วนของตัวเลขนะคะ ก็ตรงนะคะ รับประกันให้เลยเป็นรถถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ มาดูกันในส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนาะก็จะได้ไฟท้ายเป็นไฟท้ายหลอดไส้นะคะ ทุกคน สปอยเลอร์หลังมีให้ไฟเบรกดวงที่ 3 เส้นไล่ฟ้าที่ปัดน้ำฝนนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวรถนะเซ็นเซอร์ด้านท้ายสเกิร์ตหลังมีมาให้นะคะ นี่เลยโลโก้ Toyota Fortuner TRD Sportivo นะคะ สวยๆนะ ตัวรถนะคะ นี่เลย สเกิร์ตสวยๆนะคะ รถไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำสูญหายไฟไหม้มาไม่มีนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับนะคะ ตัวเชื้อเพลิงได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ยางโยโกฮาม่านะทุกคนโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้นและได้แม็กขอบ 18 ทั้งหมดนะคะนี่เลย มาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจสวยๆ ตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้เนาะ อุ้ยลืมพาดูในส่วนของช่องเก็บสัมภาระ เดี๋ยววนกลับไปนะคะ นี่เลย สวยๆนะ เบาะที่นั่งผู้โดยสารนะคะ สวยทุกฝั่งนะคะ สวยๆเดิมๆมากับตัวรถนะคะ แผงประตูก็เช่นกันนะคะ ใหม่เอี่ยมไม่มีตำหนินะคะ นี่เลย หัวน็อตประตูสวยๆ เดี๋ยวเราตัดมาชมกันเนาะในส่วนของ ช่องเก็บสัมภาระขออภัยเมื่อกี้ลืมเปิดนะคะ วนไปวนมานิดนึงนะคะ รถคันนี้เนาะ7ที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 525,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินจับจองเพียง 1,000 บาทนะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้นะทุกคน ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะ มินมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะ ไกลแค่ไหนมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ นี่เลย เลอะนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำการทำความสะอาดอีกทีนึงนะ นี่นะคะหัวน็อตสวยๆฝาท้ายเดิมแน่นอนจ้า ตัวรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆเลยได้ขับ Fortuner นะคะ ในราคา 525,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ ถ้าต้องการที่วางของหรือไม่ได้ใช้สามารถพับได้เลยนะจ๊ะ นี่เลย รถคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ นี่เลย ตัวแอร์เย็นนะคะ เปิดแอร์ทิ้งไว้นะทุกคน แอร์เย็นมากนะคะโตโยต้าก็รับประกันอยู่แล้วว่าแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย คอนโซลด้านหน้านะ ตัดลูกเล่นลายไม้มานิดนึงนะคะ อ่ะนี่นะคะแอร์ออโต้นะจ๊ะ เกียร์ออโต้เครื่องเบนซิน แล้วก็เป็นรถขับ 2 นะคะ นี่เลย 2WD นะคะ มีพนักพักแขนให้นะคะ ตัวรถสวยๆนะ นี่เลย ช่องเก็บเอกสารนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะจ๊ะ นี่เลย อ่ะ ดูกันในส่วนของสักหลาดด้านหน้ารถนะคะ เป็นสักหลาดเดิมๆมากับตัวรถนะคะ ละเอียดแนบชิดแบบนี้เลยนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมจ้า สวยๆนะคะ แผงประตูมีช่องวางของให้วางแท็บเล็ต MacBook ได้นะคะ แล้วก็วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ลำโพงติดทุกดอกดังทุกดอกนะคะ แต่อาจจะเปิดเพลงให้ฟังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ ตัวกระจกกระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่เลย 3.0 D4D ที่ด้านข้างนะคะ สวยๆ งามๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้ค่ะ เราตัดมาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ 3.0 นะคะคันนี้เครื่อง 3.0 นะคะ เครื่องโตโยต้าไม่ต้องห่วงนะ อึดถึกทนอยู่แล้วได้เป็นเครื่อง D4D เลยจ้า นี่เลย เดี๋ยวจะต้องบอกนะคะว่ารถคันนี้นะได้โช้คเพิ่มเติมมานะคะ ลูกค้าทำการติดตั้งโช้คมาให้นะคะ ช่วยในการยกฝากระโปรงนะคะ นี่เลย สวยๆนะรถหน้ายักษ์นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมนะ แต่ว่าติดตั้งโช้คมาให้นะคะ สวยๆอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 09 นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 525,000 บาทนะคะ นี่เลยแผ่นเพจนะคะ อยู่เดิมๆแบบนี้นะคะ ตัวรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ ไม่ชนหนักไม่จมน้ำไม่พลิกคว่ำไม่สูญหายนะคะ กับกอทะเบียนเปลี่ยนเครื่องมาไม่มีนะคะ รถถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ ได้รถดีๆใช้งานกันเลย นี่เลยค่ะฝากระโปรงเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ โลโก้โตโยต้าสลักลึกๆแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คสวยๆนะคะฉนวนกันความร้อนเดิมๆมากับตัวรถเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้เนาะสามารถเข้ามาดูตัวจริงก่อนได้นะคะ มาลองขับก่อนได้ ตัวคานด้านหน้านะคะ ตัวเลขสลักลึกๆแบบนี้นะ ตัวเครื่องฟิตๆนะคะพี่ๆคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อมินมานะคะ ที่เบอร์ 096-139-7655 นะคะ วันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ